วันนี้มีเภสัชวัตถุประเภทพืชวัตถุจำพวกต้น ซึ่งหลายต้นก็มีชื่อแปลกๆ และหลายต้นก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริง เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
กระตังใบหรือกระตังบาย เป็นไม้พุ่มขนาดย่อม รากรสเมาเบื่อ มีสรรพคุณแก้ไข้ ขับเหงื่อ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ
กระตังใบนี่มีใบสวย ตอนที่ไปเจอนี่ก็เห็นกำลังออกดอกสีขาวเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ
ต้นต่อไปนะคะ กระท่อม เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบมีรสขม เฟื่อน เมา มีสรรพคุณแก้ปวดท้อง แก้บิด ปวดเบ่ง ท้องร่วง ลงแดง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ถ้ารับประทานก็จะทำให้เมา อาเจียน คอแห้งค่ะ ต้นต่อไปนะคะ เข็มป่า เป็นไม้ยืนต้นขนาดย่อมถึงขนาดกลาง เปลือกต้นรสเมาเบื่อ มีสรรพคุณตำคั้นเอาน้ำหยอดหู ฆ่าแมลงเข้าหู ส่วนใบมีรสเมาเบื่อ มีสรรพคุณฆ่าพยาธิทั้งปวง ดอกมีรสฝาดเย็น สรรพคุณแก้โรคตา ตาแฉะ ตาแดง ลูกเขานะคะรสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้ริดสีดวงงอกในจมูก ส่วนรากมีรสเฝื่อน มีสรรพคุณขับเสมหะในท้อง ขับเสมหะในทรวงอก และแก้ฝีในท้อง ต้นต่อไปนะคะ เขยตาย หรือลูกเขยตายแม่ยายทำศพ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีเนื้อแข็งนะคะ รากรสขื่นปร่า มีสรรพคุณกระทุ้งพิษ แก้พิษฝีภายในและภายนอก ขับน้ำนม แก้พิษงู พิษแมลงกัดต่อย แก้ไข้กาฬ แก้โรคผิวหนังผุพองค่ะ ส่วนดอกและลูกมีรสร้อนเมา สรรพคุณตำทารักษาโรคหิดค่ะ